23 พระกิมพิละ ในพระไตรปิฎก ไม่ได้ระบุว่าท่านเป็นโอรสของผู้ใด กล่าวไว้แต่ว่าท่านถือปฏิสนธิเป็นเจ้าชายกิมพิละแห่งศากยวงศ์ เป็นเพื่อนเล่นกับเจ้าศากยราชอีกหลายพระองค์ เช่น เจ้าชายอนุรุทธะ เจ้าชายภัททิยะ ในอรรถกถากล่าวว่า พอเขาเจริญวัยแล้วอยู่อย่างประมาทด้วยโภคสมบัติ หมายความว่าท่านทรงเป็นสุขุมารชาติอย่างยิ่ง ไม่ทราบถึงความลำบากในการประกอบอาชีพ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จมาโปรดพระพุทธบิดา และพระประยุรญาติณกรุงกบิลพัส ในครั้งนั้น ทรงทำพระธรรมเทศนาอันวิจิตรแก่พระพุทธบิดาและพระประยุรญาติ เมื่อทรงอนุเคราะห์พระญาติแล้วไม่นานนัก พระผู้มีพระภาคเจ้าก็เสด็จจากกรุงกบิลพัส จาริกไปในมลรัฐ แล้วเสด็จกลับมายังอนุปิยะอัมพวัน เจ้าชายกิมพิละออกบวชพร้อมด้วยศากยะทั้งห้า ดังที่กล่าวไว้ข้างต้นว่าเจ้าชายกิมพิละนั้นทรงอยู่อย่างประมาทด้วยโภคสมบัติ แม้ข้าวที่ทรงบริโภคเกิดมาได้อย่างไรก็ไม่ทรงทราบ จนเมื่อครั้งพระศาสดาเสด็จประทับอยู่ที่อนุปิยะอัมพวัน พระพุทธองค์ทรงเห็นเป็นเวลาที่เหมาะสม ที่จะทรงโปรดเจ้าชายกิมพิละ เนื่องจากทรงเห็นว่าเขาได้สะสมความแก่กล้าแห่งญาณไว้เพียงพอแล้ว เพื่อจะให้เขาเกิดความสลดใจ จึงทรงเนรมิตรูปหญิงผู้หนึ่งในวัยสาวรุ่น งามน่าดูเกิดขึ้นต่อหน้าเจ้าชายกิมพิระ แล้วทรงแสดง ให้ร่างหญิงนั้นเสื่อมโทรมลงไปตามลำดับ ด้วยเหตุแห่งชราและโรคร้ายครอบงำ เจ้าชายกิมพิละเห็นดังนั้น เกิดความสังเวชสลดใจ ได้กล่าวคาถาว่า วัย ย่อมล่วงไปพลัน รูปที่มีอยู่โดยอาการนั้น ย่อมปรากฏแก่เราเหมือนเป็นอย่างอื่น เราระลึกถึงตนของเรา ผู้ไม่อยู่ปราศจากสติ เหมือนของผู้อื่น เมื่อรู้ชัดถึงอัตภาพของตนนี้ ก็เหมือนอัตภาพของสัตว์อื่น ความสังเวชที่หนักแน่นเกิดขึ้นแก่เจ้าชายกิมพิละแล้ว จึงได้มีพระประสงค์จะออกบวช เมื่อเจ้าชายอนุรุทธะมาชวน ทรงได้โอกาสออกผนวดตามเสด็จพระพุทธองค์ พร้อมกับเจ้าชายแห่งศากยวงศ์อีก5พระองค์ ครั้นบวชแล้ว ท่านพระอนุรุทธะและท่านพระกิมพิละ ออกบำเพ็ญเพียรอยู่ณ ป่าไม้ไผ่ ชื่อปาจีนวังสะมฤคทายวัน วงเล็บ อุปกิเลสสูตร บางแห่งว่าป่าโคสิงคะสารวัน วงเล็บ จุลโคสิงคะสารสูตร ร่วมกับท่านพระนันทิยะ ต่อมาไม่นาน ท่านพระกิมพิละ ก็ทำวิปัสสนากรรมฐาน จนบรรลุพระอรหัตผล เป็นพระอรหันต์ ได้สำเร็จวิชาสาม ปฏิสัมภิทาสี่ อภิญญาหก วิโมกข์แปด กิมพิละสูตร สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระวิหารเวฬุวัน ใกล้เมืองมิถิลา ครั้งนั้น ท่านพระกิมพิละ ได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้ทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอแลเป็นเหตุเป็นปัจจัย เครื่องให้พระสัทธรรม ไม่ดำรงอยู่นาน ในเมื่อพระตถาคตปรินิพพานแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูก่อนกิมพิระ เมื่อตถาคตปรินิพพานแล้ว พวกภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา ในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ไม่มีความเคารพ ไม่มีความยำเกรงในศาสดา เป็นผู้ไม่มีความเคารพ ไม่มีความยำเกรงในธรรม เป็นผู้ไม่มีความเคารพ ไม่มีความยำเกรงในสงฆ์ เป็นผู้ไม่มีความเคารพ ไม่มีความยำเกรงในสิกขา เป็นผู้ไม่มีความเคารพ ไม่มีความยำเกรงกันและกัน ดูก่อนกิมพิระ นี้แลเป็นเหตุเป็นปัจจัย เครื่องให้พระสัทธรรม ไม่ดำรงอยู่นานในเมื่อตถาคตปรินิพพานแล้ว ท่านพระกิมพิละทูลถามอีกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้พระสัทธรรมดำรงอยู่ได้นาน ในเมื่อพระตถาคตปรินิพพานแล้ว พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนกิมพิละ เมื่อตถาคตปรินิพพานแล้ว พวกภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา ในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีความเคารพ มีความยำเกรงในศาสดา เป็นผู้มีความเคารพ มีความยำเกรงในธรรม เป็นผู้มีความเคารพ มีความยำเกรงในสงฆ์ เป็นผู้มีความเคารพ มีความยำเกรงในสิกขา เป็นผู้มีความเคารพ มีความยำเกรงกันและกัน ดูก่อนกิมพิละ นี้แล เป็นเหตุ เป็นปัจจัย เครื่องให้พระสัทธรรมดำรงอยู่ได้นาน ในเมื่อตถาคตปรินิพพานแล้ว บุพกรรมในอดีตชาติ ในกาลของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่าพระกกุสันทพุทธเจ้า ท่านได้บังเกิดในสกุลสูง เจริญวัยแล้ว เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าปรินิพพานแล้ว ท่านได้ร่วมกันทำการบูชาด้วยพวงดอกเข็ม โดยทำเป็นมณฑปอุทิศพระธาตุของพระศาสดา ตั้งแต่วันนั้น ท่านกระทำแต่กรรมอันดีงามจนตลอดชีวิต จุติจากภพนั้นไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เวียนว่ายอยู่ในภูมิเทวดาและมนุษย์เป็นเวลานาน ครั้งที่พระศาสดาทรงอุบัติ ท่านได้มาบังเกิดในตระกูลแห่งเจ้าศากยะ ในพระนครกบิลพัส มีนามว่ากิมพิละ วาจานุสรณ์ ท่านพระกิมพิละ ได้กล่าวคาถาสุภาษิตดังนี้ พระศากยบุตรทั้งหลาย ผู้เป็นสหายกันในปาจีนวังสะมฤคทายวัน ได้พากันละโภคะไม่น้อย มายินดีในการเที่ยวบิณฑบาต ปรารภความเพียร มีจิตเด็ดเดี่ยว มีความบากบั่น หมั่นเป็นนิจ ละความยินดีในโลก มายินดีอยู่ในธรรม ท่านพระกิมพิละนิพพาน ท่านพระกิมพิละเถระ ได้บรรลุพระอรหัตผล อันเป็นประโยชน์สูงสุดของตนแล้ว ได้ทำหน้าที่ของพระสงฆ์ผู้ดำรงพระพุทธศาสนา ในหนังสือธรรมประวัติหลวงปู่จาม มหาปุญโญ ผู้มากมีบุญ กล่าวไว้ว่า ถ้ำตับเต่าจังหวัดเชียงใหม่นี้ เคยเป็นที่ละขันนิพพานของพระกิมพิละเถระเจ้า